เรื่องราวสุดสะเทือนใจ เทคโนโลยี ใบหน้าเทียม เปลี่ยนชีวิตเหยื่อเมาแล้วขับ คุณเคยจินตนาการถึงการสูญเสียใบหน้าไปครึ่งหนึ่งหรือไม่ สำหรับเดฟ ริชาร์ดชายชาวอังกฤษวัย 75 ปีเหตุการณ์นี้กลายเป็นความจริงอันแสนเจ็บปวดจากอุบัติเหตุรถชนที่เกิดจากคนเมา แต่แล้วเทคโนโลยี 3D ได้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขาอย่างน่าอัศจรรย์ โศกนาฏกรรมบนท้องถนน จุดเริ่มต้นของความสูญเสีย ย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคมปี 2021 เดฟกำลังปั่นจักรยานอย่างมีความสุขกับเพื่อนบนถนน A303 ใกล้เมืองเมียแต่แล้ว รถยนต์ที่คนขับอยู่ในอาการมึนเมาก็พุ่งเข้าชน อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เดฟต้องเผชิญกับบาดแผลสาหัสทั้งการสูญเสียดวงตาและใบหน้าครึ่งหนึ่ง บาดแผลที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต เดฟได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกลากไปตามถนนกระดูกเชิงกรานและซี่โครงหักหลายซี่เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแพทย์ต้องทำการผ่าตัดเพื่อรักษาชีวิตรวมถึงการตัดดวงตาออกเพื่อป้องกันการติดเชื้อเดฟเล่าว่าในช่วงเวลานั้นเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด 3D printing ความหวังใหม่แห่งการเริ่มต้น หลังจากพักฟื้นเป็นเวลานานเดฟได้รับโอกาสครั้งใหม่เข้ารับการรักษาที่ Bristol 3D Medical Center ซึ่งเป็นศูนย์การแพทย์แห่งแรกในสหราชอาณาจักรที่ใช้เทคโนโลยี 3D อย่างครบวงจรที่นี่เองเดฟได้รับใบหน้าเทียมพิมพ์3มิติที่ช่วยปกปิดบาดแผลและคืนความมั่นใจให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้งใบหน้าเทียมนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตบรรจงเลียนแบบสีผิวดวงตาและเส้นผมได้อย่างสมจริง เทคโนโลยีที่สร้างความแตกต่าง เอมีเดวีนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างใบหน้าเทียมอธิบายว่าเทคโนโลยี 3D ช่วยให้แพทย์สามารถสร้างอวัยวะเทียมที่เคลื่อนไหวได้เป็นธรรมชาติและเข้ากับผิวหนังของผู้ป่วยได้ดีวัสดุที่ใช้มีความปลอดภัยและไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเหมาะสำหรับการใช้งานในระยะยาวนอกจากนี้เทคโนโลยียังช่วยติดตามการเปลี่ยนแปลงของแผลเป็นและปรับแต่งอุปกรณ์ให้เหมาะสมได้อีกด้วย ชีวิตใหม่และความหวังที่ยังคงอยู่ ปัจจุบันเดฟยังคงได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องรวมถึงการได้รับอุปกรณ์ 3D เพิ่มเติมเช่นเฝือกพิเศษที่ช่วยลดความตึงของแผลเป็นที่คอเดฟรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความยุติธรรมที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่แล้วเรื่องราวกลับพลิกผัน คนขับรถที่ก่อเหตุถูกตัดสินจำคุกเพียง 3 ปีแต่ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด เดฟรู้สึกเจ็บปวดกับความไม่ยุติธรรมนี้อย่างมาก แรงบันดาลใจจากผู้รอดชีวิต ชลาแนท เรื่องราวของเดฟถูกนำไปเปรียบเทียบกับกรณีของชลาแนทหญิงชาวอเมริกันที่สูญเสียใบหน้าและมือจากการโจมตีของชิมแปนซีและได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายใบหน้าเต็มรูปแบบ 3D printing อนาคตทางการแพทย์ กรณีของเดฟริชาร์ดเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยี 3D printing ในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่สูญเสียอวัยวะ แพทย์ในอังกฤษเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้จะกลายเป็นมาตรฐานการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุและผู้ป่วยหลังผ่าตัดมะเร็งในอนาคต คุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ คุณคิดว่าเทคโนโลยี 3D มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนอย่างไร และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับความยุติธรรมในกรณีของเดฟ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย